ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ โครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นางสาวจิดาภาโพทอง โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัด ส่วนราชการ ในอำเภอเก้าเลี้ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี จากนั้นนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นประธานส่งมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ ให้แก่นางสาวประจินสีม่วง ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลเก้าเลี้ยว อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โดยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้มอบบ้านพักอาศัยโครงการสร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ โดยครั้งนี้ธนาคารเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างที่พักอาศัย โดยได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าหน่วยราชการในพื้นที่ คัดเลือกผู้ที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ทำการสร้างบ้านพักอาศัย พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ในงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนสี่พัน บาท